สวัสดีครับพวกเรา nof studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง American Made โดยหนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริง และเป็นประวัติของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแบร์รี่ เขานั้นเป็นนักบินหนุ่มสุดอัจฉริยะ ที่สังกัดเป็นนักบินอยู่ที่เครื่องบินของ TWA ซึ่งเป็นเครื่องบินที่สวัสดิการดี และนักบินทุกคนนั้นอยากไป เขาได้เข้าทำงานที่ TWA และได้ค้นพบวิธีการทำเงินให้เขามากมาย แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้โดนหยิบยื่นงานใหม่ให้ ซึ่งเป็นการขับเครื่องบินส่งของ และแน่นอนว่าของที่เขาส่งมันไม่ใช่ของธรรมดาธรรมดา และเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่แบร์รี่ แบร์รี่เขาทำงานเป็นนักบินอยู่ที่สายการบิน TWA ซึ่งเป็นสายการบินที่ทุกคนนั้นอยากจะเข้าให้ได้ และปีนี้ก็เป็นปี 1978 ซึ่งเขาก็ได้เป็นนักบินอัจฉริยะ และเป็นคนที่มีอายุน้อยที่สุดภายในสายการบินนี้ ในฝั่งของรายได้ก็ไม่ใช่เพียงแค่เป็นนักบิน แต่เขายังลักลอบขนของผิดกฎหมายอีกด้วย โดยการลักลอบขนของของเขานั้น เขาจะขนเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์ และไปรับของอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งแบร์รี่เขาก็ได้มีแฟนสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลูซี่ ซึ่งเธอก็ได้ภูมิใจในอาชีพของแบร์รี่มาก แต่เธอก็ไม่รู้ว่าแบร์รี่น่ะแอบขนของผิดกฎหมายนะ ในวันนี้แบร์รี่ได้มาที่ร้านอาหารอย่างเดิมเพื่อมารอขนของของเขา แต่ก็ได้มีชายคนหนึ่งพูดชื่อเขาและเดินเข้ามา ซึ่งชายคนนี้เขาไม่รู้จัก แถมเขายังรู้เรื่องที่แบร์รี่น่ะแอบขนของผิดกฎหมายอีกด้วย เขาได้มาดักรอแบร์รี่ที่ร้านอาหารแห่งนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรและยังบอกอีกด้วยว่า อยากให้แบร์รี่น่ะมาทำงานกับพวกเขา ตอนนี้พวกเขากำลังจะปฏิวัติอเมริกา และคนที่พวกเขาต้องการให้มาทำงานด้วยนั่นก็คือแบร์รี่ ซึ่งเมื่อแบร์รี่ฟังเขาก็รู้ได้ทันทีว่าชายคนนี้น่ะเป็น CIA จากนั้น CIA คนนี้ก็ได้พาแบร์รี่ไปดูเครื่องบินลำหนึ่ง ซึ่งเครื่องบินลำนี้มันมีเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์คู่ และได้ขนานนามว่าเป็นเครื่องยนต์คู่ที่เร็วที่สุดในโลก เขาได้บอกว่าอยากให้แบร์รี่น่ะขับเครื่องบินลำนี้เพื่อไปส่งของให้กับพวกเขา และให้แบร์รี่น่ะออกมาจาก TWA และมาทำงานกับพวกเขาซะ จากนั้นพวกเขาก็จะตั้งบริษัทมาบังหน้าเพื่อให้แบร์รี่น่ะแอบส่งของให้กับพวกเขาได้ โดยมีข้อแม้ว่าเรื่องนี้และเรื่อง CIA ห้ามให้คนรอบข้างนั้นรู้เด็ดขาดแม้แต่ลูซี่ จากนั้นแบร์รี่ก็ได้ลองขับเครื่องบินลำนี้ซึ่งเขาก็ชอบใจมาก และเมื่อเขากลับมาบ้านเขาก็ได้มาบอกกับลูซี่ว่า เขาจะออกไปทำธุรกิจส่วนตัวโดยการขับเครื่องบินส่งของ ซึ่งแน่นอนว่าลูซี่นั้นดูไม่พอใจ เพราะว่าแบร์รี่ต้องออกจาก TWA แต่แบร์รี่เขาก็รู้สึกตื่นเต้นกับงานใหม่ของเขามาก และเขาก็ไม่ฟังยังออกจาก TWA อยู่ดี และได้เข้าทำงานกับ CIA ในปี 1978 แต่ก็ยังโกหกลูซี่ว่ายังทำงานอยู่ที่ TWA ทั้งที่จริงแล้วเขานั้นออกแล้ว และการทำงานภายใน CIA ของแบร์รี่ เขานั้นทำงานเป็นคนขับเครื่องบินลำนั้น ซึ่งงานของเขามีทั้งลาดตระเวน ส่งของ ซื้อขาย ทำทุกอย่างที่ทาง CIA นั้นมอบภารกิจมาให้ แถมภาพถ่ายลาดตระเวนของศัตรูเขาก็ยังถ่ายมาแบบชัด ซึ่ง CIA ไม่เคยเห็นภาพที่ดีขนาดนี้มาก่อน ทาง CIA นั้นชอบผลงานของแบร์รี่มาก และมอนตี้เจ้าหน้าที่ CIA ก็พลอยได้รับผลประโยชน์ไปด้วย จากนั้นเขาก็ได้ทำงานกับ CIA มาเป็นระยะเวลานาน จนเขาและลูซี่พวกเขาทั้งคู่นั้นได้มีลูกกัน และได้ใช้ชีวิตต่อไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งเขตที่แบร์รี่ทำงานอยู่นั่นก็คืออเมริกากลาง เพราะช่วงนั้นอเมริกากับโซเวียตกำลังมีปัญหากันอยู่ อเมริกากลางซึ่งเป็นดินแดนที่อยู่ระหว่างกลางของทั้งสองที่ ยังคงเละเทะอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน การคอร์รัปชัน สงคราม ความรุนแรง และยาเสพติด งานของแบร์รี่ก็คือการไปหาข่าวที่นั่น ถ่ายภาพที่นั่นให้ใกล้ที่สุด จากนั้นก็รับส่งของภายในที่ที่อันตรายแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนมาถึงภารกิจหนึ่งที่เขาต้องไปรับของอยู่ที่โคลัมเบีย แต่ก็ได้มีคนมารับเขาที่สนามบินพร้อมกับโชว์ปืนให้เขาดู ทำให้แบร์รี่ไม่มีทางขัดขืนได้นอกจากจะยอมไปด้วย จากนั้นแบร์รี่ก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งซึ่งเป็นหัวหน้าของที่นี่ที่มีชื่อว่าโอโช เขารู้ประวัติของแบร์รี่ทุกอย่างที่แบร์รี่นั้นทำลงมาถ่ายภาพ การส่งของและเป็นสายลับ ถึงแบร์รี่จะพยายามปฏิเสธแต่เขาก็รู้ความจริงทุกอย่าง และเขาก็ได้เสนอธุรกิจใหม่ให้กับแบร์รี่นั่นก็คือ การขนโคเคนเข้าประเทศอเมริกา โดยเขาจะให้เงินแบร์รี่ค่าขน 1 กิโลกรัมต่อ 2,000 ดอลลาร์ เพราะแบร์รี่นั้นรู้ข้อมูลเส้นทางดี เขาจึงอยากจ้างแบร์รี่ให้มาเป็นนักบินให้เขาหน่อย แต่มันก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือรันเวย์การเอาเครื่องบินขึ้นจากจุดนี้นั้นมันสั้นมากๆ และมันยากมากที่จะเอาเครื่องบินขึ้นได้ ลูกน้องของพวกเขาพยายามหลายครั้งแล้ว แต่มันก็จบอยู่ที่เครื่องบินนั้นได้พังและชนต้นไม้ แบร์รี่ที่กำลังถามว่ามีรันเวย์ที่อื่นไหมทำให้หุ้นส่วนของโฮโชดูถูกเขาว่าทำไม่ได้ แต่ด้วยจำนวนเงินที่โฮโชนั้นเสนอมาพร้อมกับคำดูถูกของหุ้นส่วนของโฮโชทำให้แบร์รี่นั้นตัดสินใจรับงานนี้ จากนั้นพวกเขาก็ได้ขนโคเคนขึ้นไปบนเครื่องบิน และแบร์รี่ก็ได้ขึ้นไปขับ ซึ่งแบร์รี่สามารถเอาเครื่องขึ้นได้อย่างปลอดภัย แถมพาโคเคนไปส่งได้ด้วย และพอแบร์รี่กลับมาเขาก็ได้รับเงินตามที่เขานั้นตกลงกันไว้ ซึ่งเงินมันเป็นกระเป๋าที่ใหญ่มากๆ แต่แล้วทหารและตำรวจก็บุกมาที่บ้านหลังนี้ แก๊งนี้โดนจับจนหมดรวมถึงแบร์รี่ด้วย แบร์รี่นั้นได้เข้าไปภายในคุกข้อหาลักลอบขนยาเสพติด และมอนตี้จึงได้รีบมาที่คุกนี้พร้อมกับบอกแบร์รี่ว่า ให้แบร์รี่นั้นเลือกว่าจะติดคุกอยู่ที่นี่ หรือจะไปกับเขาเพื่อรับภารกิจใหม่ ซึ่งการที่แบร์รี่ขนยามอนตี้ก็รู้ดี แต่ด้วยฝีมือของแบร์รี่มอนตี้ยังต้องการฝีมือของเขาอยู่ เพราะตอนนี้ประเทศนิคารากัวเกิดการปฏิวัติกันเกิดขึ้น จึงทำให้หน่วยต่อต้านอิสระอยากทำสงครามภายในประเทศ และผู้นำของหน่วยต่อต้านอิสระก็มีชื่อว่าคอนทรา แต่ทางรัฐบาลของนิคารากัว กลัวว่าจะเป็นเหมือนสงครามเวียดนามจึงปฏิเสธสงครามในครั้งนี้ แต่แน่นอนว่านักการเมืองนั้นไม่สามารถห้ามได้ เพราะทางหน่วยต่อต้านอิสระหันมาหา CIA และ CIA ก็ต้องการคนช่วยนั่นก็คือแบร์รี่ให้ขนของไปให้กับหน่วยต่อต้าน ซึ่งมอนตี้ก็ได้บอกกับแบร์รี่ว่าเราต้องพาลูซี่นั้นหนีไปอยู่ที่อื่น เพราะตอนนี้ตำรวจกำลังจะไปค้นบ้านของแบร์รี่ แบร์รี่จึงรีบกลับไปบอกภรรยาของเขา และขนของขับรถไปที่บ้านภายในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้ทาง CIA น่ะเตรียมเอาไว้ให้พวกเขา จากนั้นมอนตี้ก็ได้พาแบร์รี่ไปดูสนามบินสนามใหม่ของเขา และบอกว่าทุกอย่างในนี้เป็นของคุณทั้งหมด และแบร์รี่ก็เหลือบไปเห็นกระเป๋าเงินที่เขานั้นลืมเอาไว้ที่บ้านหลังนั้น ซึ่งเขาก็ได้ถามกับมอนตี้ไปว่าทุกอย่างในนี้เลยเหรอรวมถึงเงินด้วย ซึ่งมอนตี้ก็บอกว่าเงินอะไรไม่เห็นจะมีเลย หมายความว่าตอนนี้เงินทั้งหมดนี่เป็นของแบร์รี่แล้ว และมอนตี้ก็ได้บอกกับแบร์รี่ว่างานของแบร์รี่ก็คือการขนอาวุธนี้ไปให้กับทางหน่วยต่อต้านนั่นเอง จากนั้นแบร์รี่ก็ได้กลับมาที่บ้านซื้อของกินและเอาเงินกลับมาให้กับลูซี่ ถึงเธอจะโมโหตอนแรก แต่พอแบร์รี่อธิบายทุกอย่างและบอกว่าเขาทำงานให้กับ CIA เธอก็ยอมที่จะเข้าใจ จากนั้นในปี 1981 งานของแบร์รี่ก็ได้เริ่มขึ้น เขามีหน้าที่ขนอาวุธให้กับกลุ่มของคอนทราเพื่อให้หน่วยต่อต้านอิสระสามารถต่อสู้กับทางรัฐบาลของนิคารากัวได้ แต่พอแบร์รี่ขนอาวุธไปให้กับทางคอนทรา คอนทราที่มาพร้อมกับเพื่อนเก่าของแบร์รี่ที่มีชื่อว่าโอโช ก็ได้เข้ามาพร้อมกับเสนองานใหม่ให้ โอโชนั้นเสนอให้พวกเขากลับมาทำงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง โดยให้ทางแบร์รี่น่ะขนยาเสพติดมาให้กับทางคอนทราและเอาอาวุธน่ะไปให้กับทางโอโชแทน เพราะทางโคลัมเบียเขาต้องการอาวุธทำให้แบร์รี่นั้นได้รู้ว่าจริงๆแล้วคอนทราไม่ได้อยากทำสงครามกับทางนิคารากัวจริงๆ แต่ทำไปก็เพื่อเงินเท่านั้นทำให้แบร์รี่ตกลงที่จะทำงานให้กับโอโชเหมือนเดิมนั่นก็คือการขนยาเสพติด และทำงานให้กับทาง CIA ไปด้วยนั่นก็คือการช่วยเหลือเราของคอนทราในการทำงานครั้งนี้โอโช คอนทรา และแบร์รี่สามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ ในฝั่งของ CIA ก็ป้อนงานผ่านมอนตี้ให้มอนตี้นั้นมาสั่งงานแบร์รี่อีกทีหนึ่งแต่พวกเขาก็ไม่ได้มาควบคุมแบร์รี่มากนักทำให้แบร์รี่มีอิสระที่จะทำงานของเขาต่อไป จนธุรกิจที่เขาทำให้กับคอนทราและโอโชนั้นมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทำให้ทางแบร์รี่นั้นหาคนมาช่วยเพิ่ม จนกลายเป็นว่าตอนนี้แบร์รี่นั้นมีลูกน้องเพิ่มขึ้นมาแล้ว 4 คน และเขาก็เดินหน้าทำธุรกิจผิดกฎหมายแบบนี้ต่อไปพร้อมกับทำงานไปให้ CIA ด้วย จนอยู่มาวันหนึ่งทาง CIA นั้นอยากสนับสนุนเต็มที่กับทางคอนทราเพื่อให้เขาสามารถเอาชนะรัฐบาลของทางนิคารากัวได้ จึงได้จัดตั้งแคมป์ซ้อมรบอยู่ที่สนามบินของทางแบร์รี่ และให้แบร์รี่น่ะไปรับลูกน้องและกองกำลังของทางคอนทรามาฝึกที่นี่ โดยทาง CIA จะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้และฝึกให้ด้วย จากนั้นธุรกิจของแบร์รี่กองกำลังฝึกและทุกอย่างมันก็ได้ผ่านไปเรื่อยๆ จนปี 1982 ตอนนี้ธุรกิจของแบรี่รุ่งเรืองสุดขีด CIA ป้อนงานมาแบบไม่หยุด ทางโอโชให้ส่งยาแบบไม่ยั้ง และธุรกิจต่างๆ ก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ จนเงินต่างๆของแบรี่นั้นเข้ามาเต็มไปหมด เขาเริ่มจะฟอกเงินไม่ทันแล้ว จึงได้เริ่มเปิดบริษัทบังหน้ามามากมาย และตอนนี้สนามบินของเขาก็เรียกได้ว่าจะกลายเป็นกองทัพอากาศไปแล้ว เขามีชีวิตหรูหราอยู่สุขสบาย ลูกเมียก็มีความสุข ซึ่งเงินที่เขาได้มามันก็มีมากเกินไป เขาเอาไปกระจายหลายประเทศ ฝากไว้หลายธนาคาร พร้อมกับซ่อนไว้ที่ต่างๆ แม้แต่ขุดดินซ่อนรอบๆบ้านเขาก็ขุดมาแล้ว จนเรียกได้ว่าขุดซ่อนจนไม่มีที่ให้ขุดอีกต่อไป พอเขาจะเอาเงินไปเก็บภายในโรงรถ โรงรถก็มีเงินเต็มไปหมดแล้ว ตอนนี้เขามีปัญหาคือไม่มีที่เก็บเงิน จากนั้นไม่นานชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่า JB ซึ่งเป็นน้องชายของทางลูซี่ ก็ได้เข้ามาอยู่ภายในบ้านหลังนี้ด้วย ซึ่งด้วยเงินที่เยอะมากๆของทางแบรี่ JB ก็ได้ไปค้นเจอเงินภายในโรงรถ เขาจึงขโมยเงินไปซื้อรถด้วย และในระหว่างที่ JB ทำงานอยู่ที่นี่ แบรี่ก็ได้ให้ JB เนี่ยทำงานเก็บกวาดง่ายๆ ส่วนแบรี่เขาก็ได้ออกทำงานของเขาต่อไป แต่วันนี้นั้นโชคไม่ดี เขาโดนเครื่องบินของรัฐบาลไล่ตาม จนทำให้เขานั้นต้องเอาเครื่องบินของเขาลงจอดที่กลางเมือง และก็รีบปั่นจักรยานหนี แต่เครื่องบินนั้นก็ได้โดนจับพร้อมกับโคเคนจำนวน 200 กิโลกรัม ซึ่งข่าวนี้ก็ไปถึงหูมอนตี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งทำให้เขาก็ซวยจากเรื่องนี้ เพราะทางแบรี่เป็นเด็กของมอนตี้ แบรี่ที่ไม่สามารถไปไหนได้เพราะจะโดนตำรวจจับ จึงได้ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของเขา โดยที่เดียวที่เขาจะหนีจากทางรัฐบาลได้นั่นก็คือนิคารากัว เพราะตอนนี้กำลังเกิดสงครามกันอยู่ พวกเขาได้พาแบรี่เข้ามาที่นิคารากัว เพื่อหาทางทำให้แบรี่กลับประเทศได้ และตอนนี้ทาง FBI ก็เริ่มที่จะสงสัยเส้นทางการเงินของทางพระเอกแล้ว เพราะเขามีเงินมากเกินไป เขาได้ออกตรวจสอบว่าภายในเมืองที่แบรี่อยู่น่ะเป็นยังไงบ้าง และก็ได้พบว่าแบรี่นั้นเปิดบริษัทเยอะมากๆ ส่วน JB ก็ยังขโมยเงินของแบรี่ไม่เลิก ตอนนี้เขาขโมยเงินของแบรี่มาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งตำรวจก็ได้มอง JB ด้วยความสงสัยว่าเอาเงินมาจากไหน จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่แบรี่ เขาได้รับโทรศัพท์จากลูซี่ และลูซี่โทรมาบอกว่าตอนนี้ JB น่ะโดนจับพร้อมกับเงินเยอะมากๆ แบรี่จึงบอกว่าเดี๋ยวกลับไปเขาไปเคลียร์ ตอนนี้เขากำลังประชุมอยู่ จากนั้นพวกโฮโชก็ได้เสนองานใหม่ให้กับแบรี่ นั่นก็คือการขนโคเคนเป็นจำนวน 1,500 กิโล ซึ่งมันเป็นจำนวนที่เยอะมากๆ จากนั้นพวกเขาก็ได้ส่งแบรี่กลับไปที่บ้าน ซึ่งแบรี่ก็ได้โทรกลับมาหาพวกเขาและบอกว่า ตอนนี้แบรี่ต้องเคลียร์เรื่องของ JB และมีคนสะกดรอยตามเขาด้วย เขาคงต้องขอเลื่อนการส่งยานี้ไปก่อน แต่ทางพวกเขาก็ยังบอกว่าทาง JB น่ะเดี๋ยวพวกเขาจัดการเอง แต่แบรี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจัดการเอง จากนั้นก็ได้วางสายไป แบรี่ได้ไปรับตัวของ JB ออกมาจากสถานีตำรวจ และก็ได้เอาเงินให้เขาก้อนใหญ่ ให้เขานั้นไปที่ต่างประเทศและซ่อนตัวซะ ทันทีที่ JB นั้นขึ้นไปบนรถ JB ก็ได้ด่ากลับมาหาแบรี่ทำให้แบรี่นั้นโมโหและจะวิ่งตามรถ JB ไป แต่ JB ก็ได้ขับรถออกไปจากนั้นรถของ JB ก็ได้เกิดระเบิดทำให้แบรี่นั้นตกใจมากโดยความที่เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาจึงได้ซ่อนรถของ JB ไว้ในป่าและก็รีบกลับมาที่บ้านจากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่ CIA ฝั่งของมอนตี้ มอนตี้ได้รับรายงานว่าตอนนี้กลุ่มของคอนท่าน่ะไม่มีกระจิตกระใจที่จะสู้กับทางรัฐบาลของนิคารากัวพร้อมกับฟังรายงานปืนที่หายไปที่แบรี่แอบลักลอบไปให้กับทางพ่อค้าขายยาและอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นกองทัพที่มาและไม่ครบคนทำให้ทาง CIA ตัดสินใจที่จะยุบค่ายของทางคอนทราและก็ส่งพวกคอนทรากลับไปที่บ้านมอนตี้ได้มาแจ้งเรื่องนี้กับแบรี่และเขาก็รีบออกไปจากที่นี่ทันทีแบรี่ก็รู้ได้ทันทีว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็เขาต้องซวยแน่นอนเพราะทั้งปืนที่อยู่ในโกดังของเขานั้นมันมีมากมายทำให้แบรี่สั่งลูกน้องว่าให้ขนปืนนี้ออกไปทิ้งให้หมดส่วนฝั่งของมอนตี้เขาก็ได้กลับไปที่ฐานลับของ CIA ของเขาและบอกลูกน้องทุกคนว่าให้ทำลายหลักฐานทุกอย่างที่มีชื่อของแบรี่ทุกอย่างเลยให้ทำลายทิ้งให้หมดอะไรก็ตามที่จะเชื่อมเราระหว่างแบรี่ได้ให้ทำลายทิ้งให้หมดเป็นเหมือนว่าเราไม่เคยรู้จักกับแบรี่ส่วนฝั่งของแบรี่ที่พยายามจะขนปืนไปทิ้งเขาก็ได้โดนตำรวจหลายคนล้อมเอาไว้ทั้งเจ้าที่ตำรวจรัฐ FBI ATF เข้ามาจับตัวเขาเอาไว้และพาเขาไปหาอัยการรัฐบาลอัยการเธอได้เริ่มพูดว่าผลงานของแบรี่นั้นยอดเยี่ยมมากทั้งยาทั้งอาวุธปืนและการฟอกเงินและเธอจะจับแบรี่เข้าห้องขังไปตลอดชีวิตแต่แล้วโทรศัพท์ของเธอก็ได้ดังขึ้นเธอจึงบอกให้พวกตำรวจน่ะพาแบรี่ออกไปรอข้างนอกก่อนในระหว่างรออยู่ข้างนอกนั้นแบรี่ก็ได้คุยกับตำรวจทุกคนว่าแบรี่จะให้รถกับตำรวจทุกคนเลยถ้ายอมที่จะปล่อยเขาไปเพราะอีกไม่นานเดี๋ยวแบรี่ก็ได้ออกไปจากที่นี่แล้วและพวกตำรวจน่ะก็จะทำอะไรเขาไม่ได้อีกซึ่งตำรวจทุกคนก็ได้หัวเราะเยาะแต่แล้วอัยการก็ได้เดินออกมาพร้อมกับหน้าเครียดและบอกให้ตำรวจไขกุญแจมือของทางแบรี่ซะซึ่งแบรี่จึงบอกว่าทุกคนน่ะน่าจะรับรถผมไว้นะพร้อมกับเดินออกไปด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มซึ่งคนที่มารับเขาแบรี่ก็ได้คุยกับพวกเขาอย่างสนิทสนมว่าเซฟฟี่น่ะส่งให้พวกคุณมารับผมใช่หรือเปล่าซึ่งพวกเขาก็ได้สงสัยว่าใครคือเซฟฟี่ซึ่งเซฟฟี่เป็นชื่อที่เขาบอกกับอาเลนและชื่อจริงของเขาก็คือมอนตี้นะครับและคนที่มารับแบรี่ตอนนี้ไม่ใช่พวกของมอนตี้แต่เป็นคนของทำเนียบขาวทำให้แบรี่นั้นงงเป็นอย่างมากว่าแล้วเขาเข้ามาในทำเนียบขาวทำไมนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมตอนนี้เขาถึงยังไม่โดนจับและตอนนี้เขาก็ยังนั่งประชุมภายในคนที่ใหญ่โตมากๆเลยทั้งหัวหน้าของ DEA ผู้พันระดับสูงที่กำลังถกเถียงกันในการประชุมนี้ทาง DEA อยากจัดการพ่อค้ายาหรือกลุ่มเบนาลินให้สิ้นซากหรือว่าเป็นกลุ่มของโฮโชนั่นเองนะครับซึ่งกลุ่มของโฮโชรู้จักกันในชื่อว่าเป็นพ่อค้ายารายใหญ่ที่ชื่อว่าเบนาลิน พวกเขาให้แบรี่กลับไปทำงานขนยาอีกครั้งหนึ่ง โดยทำงานให้กลุ่มเบนเนลีนเหมือนเดิม แต่คราวนี้ทางแบรี่ต้องทำการถ่ายรูปพวกเบนเนลีนที่กำลังขนโคเคนมาให้ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้แบรี่ได้ทำงานให้กับทำเนียบขาวแล้ว ซึ่งแบรี่และลูกน้องก็ได้มาเอาเครื่องบินที่ทางทำเนียบขาวนั้นเตรียมไว้ให้เพื่อไปขนยา และภรรยาและลูกๆของเขาก็มาส่งโดยที่ไม่รู้เลยว่าแบรี่กำลังจะไปทำอะไร โดยงานในครั้งนี้ถ้าแบรี่ทำสำเร็จ เขาจะไม่ใช่อาชญากรอีกต่อไป เขาจะกลายเป็นฮีโร่ และเขาก็จะได้ไม่ต้องติดคุกนั่นเอง เมื่อคุยข้อตกลงกันเสร็จ พวกเขาก็ได้เริ่มออกปฏิบัติการ โดยได้ขับเครื่องบินเตรียมมาขนยาที่ฐานทัพของทางเบเนลีน และในฐานทัพนี้ก็ใหญ่มากๆ แถมมีทหารถือปืนคุมเต็มไปหมด ลูกน้องของแบรี่ที่มาด้วยกันเขาก็บอกว่า เรานั้นต้องตายแน่นอนถ้ามันจับพวกเราได้ หลังจากที่พวกเขาสองคนเดินลงไปจากเครื่องบิน ทหารก็ได้เอาปืนมาจ่อพวกเขาสองคน จนทำให้ลูกน้องของแบรี่นั้นได้ฉี่แตกไปเลย ซึ่งโชคดีมันเป็นเพียงการละเล่นขำๆของทางโฮโชเท่านั้น จากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มขนยาขึ้นไปบนเครื่องบินทำให้พวกแบรี่นั้นสามารถถ่ายภาพได้อย่างหมดจด จนทำให้ทางทำเนียบขาวตอนนี้ได้รูปหลักฐานแล้ว รอเพียงแค่ดำเนินการต่อไป และพวกเขาก็ได้เลี้ยงฉลองกันว่าแบรี่นั้นเป็นอัจฉริยะของแท้ และเมื่อขนยาเสร็จแบรี่ก็ได้กลับมาที่บ้านเพื่อนั่งดูข่าว ข่าวที่ออกทางทีวี เป็นการถ่ายหน้าผู้ที่ลักลอบขนยารายใหญ่ที่สุด นั่นก็คือกลุ่มเบนเนลิน แต่รูปที่ออกข่าวมันก็ดันมีหน้าของแบรี่ด้วยทำให้พวกเบนเนลี่รู้แล้วว่าแบรี่นั้นทรยศพวกเขา ส่วนฝั่งตำรวจและทาง FBI ก็ได้บุกมาที่บ้านของแบรี่เพื่อมายึดทรัพย์สมบัติทุกอย่าง แบรี่จึงได้บอกให้ทางลูซี่น่ะใส่แหวนเพชรพลอยและอะไรต่างๆที่มันมีราคาใส่ไว้ในตัวให้หมด เพราะพวกนั้นทางตำรวจจะไม่สามารถเอาไปได้ และให้รอเขาอยู่ที่นี่ ทางแบรี่จะรอให้ตำรวจนำมาจับ และให้เขาไปขึ้นศาลจากนั้นแบรี่ก็จะติดคุก พอแบรี่ติดคุกมาแล้วเขาก็จะแก้ไขทุกอย่าง และเราก็จะมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเหมือนเดิม ซึ่งนี่ก็คือแผนที่แบรี่วางไว้ จากนั้นแบรี่ก็ได้พาลูซี่และลูกๆ ไปอยู่ที่บ้านใหม่ก่อนเพื่อให้ลูซี่นะดูแลลูกๆไปก่อน และแบรี่ก็จะไปขึ้นศาลต่อไปแบรี่ก็คงโดนขังคุก แต่พอขึ้นศาลศาลกลับตัดสินว่าให้แบรี่นั้นทำจิตอาสาเป็นเวลา 1,000 ชั่วโมง พร้อมกับปิดคดีนี้ทันทีอัยการสาวที่ไม่พอใจแบรี่อยู่แล้วเขาก็ไม่พอใจศาลด้วย เพราะแบรี่น่ะทั้งขนย้ายอาวุธ ทั้งยาเสพติด ลักลอบอะไรต่างๆที่มันผิดกฎหมายทำไมเขาโดนคดีแค่นี้เธอรับไม่ได้ แต่ศาลก็บอกว่าเธอนั้นดูหมิ่นศาลและจะให้โทษเธอแทน จากนั้นแบรี่ก็ได้ออกไปจากศาลแต่เขาก็ยังไม่ได้กลับไปหาลูซี่ เขาได้ไปพักที่โรงแรม เปลี่ยนโรงแรมทุกวันพร้อมกับบำเพ็ญประโยชน์ตามที่ศาลนั้นตัดสิน โดยทุกวันเขาก็ต้องลุ้นว่าเขานั้นจะโดนตามตัวเจอเมื่อไหร่ และเขาก็บันทึกเรื่องราวทั้งหมดของเขาใส่เทปในวิดีโอ และย้ายโรงแรมไปเรื่อยๆ ติดต่อกัน 120 วัน แล้ววันหนึ่งจู่ๆวันที่เขาย้ายโรงแรมและกำลังจะจอดรถ ก็ได้มีคน3คนเดินหน้าเข้ามาเพื่อที่จะจับตัวเขา และในปี 1986 ก็เป็นปีที่แบรี่นั้นโดนยิงเสียชีวิต โดยทุกคนนั้นเชื่อว่าแบรี่ถูกฆ่าโดยนักค้าขายยาเสพติดหรือว่ากลุ่มเบนาลีนนั่นเอง ส่วนเหล่าลูกน้องของทางแบรี่ บางคนก็โดนจับ บางคนก็ไม่พบตัวอีกเลย ในด้านของลูซี่และลูกของเธอ พวกเธอก็ได้กลับไปอาศัยอยู่ที่บ้านของเธอ และก็ได้ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟปกติ แต่เธอก็ยังมีทรัพย์สมบัติที่แบรี่นั้นทิ้งเอาไว้ให้อยู่ โดยหนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงทุกอย่าง โดยการบันทึกของแบรี่เอง จากนั้นหนังก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง American Made โดยขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหนังเรื่องนี้สร้างมาจากประวัติจริงของชายที่มีชื่อว่าแบรี่ เขาได้ทำงานเป็นนักบิน ต่อมาก็ทำงานให้กับ CIA พร้อมกับลักลอบขนยาพร้อมกับทำงานสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ ในขณะที่ทำงานให้กับ CIA ด้วย จากนั้นเขาก็โดนจับ CIA จึงได้ไปประกันตัวมา เพื่อให้เขาขนอาวุธไปให้กับทางประเทศอื่นๆ และเมื่อเขาขนอาวุธเสร็จ เขาก็ลักลอบขนยาพร้อมกับทำงานให้กับ CIA ทำงาน CIA ขนยาขนปืนทำธุรกิจฟอกเงินจนเขานั้นร่ำรวยมหาศาล และในระหว่างที่เขาขนยาเขาก็ได้โดนจับอีกทำให้ทาง CIA ลบประวัติทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาทำเหมือนว่า CIA ไม่เคยรู้จักเขามาก่อน และเขาก็ได้รับการประกันตัวออกมา ซึ่งคนที่ประกันตัวนั่นก็คือทำเนียบขาวทำเนียบขาวให้งานเขาโดยการไปถ่ายรูปกลุ่มนะครับเบนาลีน และเขาก็ได้ถ่ายสำเร็จ แต่ว่ากลุ่มเบนาลีนนะครับก็ได้เห็นว่าทางแบรี่ทำการทรยศพวกกลุ่มเขา จึงได้ทำการออกมาจัดการกับแบรี่นั่นเอง ในฝั่งของคะแนนเรื่องนี้ได้ IMDb ไปที่ 7.2 คะแนน และ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 86%ส่วนคนดูให้ไปที่ 78%ครับ และเรื่องนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟสวัสดีครับ